ครับสวัสดีครับวันนี้คุณครูก็พามานอกสถานที่แล้วนะครับโดย วันนี้มาถ่ายทำที่ วัดขุนอินทประมูลนะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองของเรานี่เองครับ นะครับเป็นพระนอน นะครับ ที่ดังที่สุดนะครับใน จังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเช่นเดียวกันมาวัดก็ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนานะครับสำหรับวันนี้ครูจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า อ่าเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนานะครับทางพุทธศาสนาพิธีกรรมทางพุทธศาสนาว่า อ่ามันมีพิธีกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ เราศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับ วันสำคัญทางพุทธศาสนาที่เรารู้จักกันมานาน แต่เรายังไม่เข้าใจ นะครับ วันนี้ครูจะนำเสนอ วันสำคัญเกี่ยวกับพุทธศาสนาเรื่องวัน วันพระครับนักเรียนครับ วันพระ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันธรรมสวนะครับชื่อวันธรรมสวนะเนี่ยเราไม่ค่อยชินหู แต่เราชินหูเกี่ยวกับเรื่อง แค่วันพระนั่นเองครับนักเรียนครับ สำหรับวันพระ หรือวันธรรมสวนะหมายถึง วันประชุมของพระภิกษุ พระพุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อปฏิบัติ กิจกรรม ทางศาสนา นะครับที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาครับนักเรียนครับ สำหรับในวันพระ ในหนึ่งเดือนนะครับเราจะมีวันพระ นักเรียนนะครับหนึ่งเดือนเนี่ย หนึ่งถึงสามสิบหรือสามสิบเอ็ดเนี่ยมีวันพระอยู่สี่วันครับนักเรียนครับ คือหนึ่ง วันพระขึ้น แปดค่ำขึ้นคำว่าขึ้นคือ ดวงจันทร์ก็จะสว่างแต่สว่างไม่มากนะครับแปดค่ำนี้ ต่อไปครับ สองวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ พระขึ้นสิบห้าค่ำนี้ ดวงจันทร์จะสว่างเต็มดวงหรือเรียกว่าวันเพ็ญครับสว่างโล่งเลยเหมือนกลางวันเลยครับ สำหรับ สามวันพระแรมแปดค่ำแรมนี่ข้างแรมคือเริ่มมืดแล้วครับแปดค่ำนี่ยังไม่มืดสนิทถือว่ามืดนะครับเรียกว่าวันพระแรมแปดค่ำครับนักเรียน ต่อไปนี้สี่วันพระแรมสิบห้าค่ำ นะครับแรมสิบห้าค่ำนี่มืด มืดสนิทเลยครับหากเดือน ขาด ก็จะถือเอา วันแรมสิบสี่ค่ำครับ สำหรับการปฏิบัติตนในวันพระของพุทธศาสนิกชนนะฮะชาวไทยเรานะครับ หรือนักเรียนเราควรปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับนักเรียนครับ หนึ่ง สำรวมจิตสำรวมกาย สำรวมนะครับเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจ ทำไปทำบุญที่วัดครับ สอง เตรียมอาหาร คาวอาหารหวาน ไปทำบุญที่วัดนะครับในช่วงเวลาเช้าครับนักเรียนครับ สาม รักษาศีลนะครับถ้า ใคร สะดวกมากก็รักษารักษาศีลแปดคือไปอยู่ที่วัดเลยนะครับนุ่งขาวห่มขาวแต่พวกเราถ้าเป็นนักเรียนก็ศีลห้าก็ได้ครับนักเรียนครับรักษาศีล สำหรับอันที่สี่นะครับข้อสี่ร่วมทำความสะอาดวัดวาอารามนะครับที่เราไปทำบุญกัน ครับก็มีการ ทำความสะอาดช่วยกวาดเก็บถู เช็ดล้างนะครับ และข้อที่ห้า นะครับ ข้อที่สี่โทษนะครับ ฟังธรรมนะครับพระก็แสดงธรรมให้ฟังในวันนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับ ฝึกสมาธินะครับยามว่างอยู่ที่วัดนะครับหลังจากเสร็จจากภารกิจต่างๆทั้งสี่ข้อก็สามารถ ฝึกสมาธินะครับกับพระหรือกับ เพื่อนๆที่มารักษาศีลด้วยกันก็ได้นะครับ อ่ามันมีโผล่มาวันโกนครับวันโกนนี่เกิดขึ้นจะก่อนวันพระหนึ่งวัน เราเรียกว่าวันโกนนะฮะวันโกนคือการเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมสิ่งของเพื่อจะเข้าสู่วันพระนะครับเข้าสู่วันพระ เราก็เลย ที่มีชื่อว่าวันโกนคือวันก่อนวันพระหนึ่งวันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญที่เรียกว่าวันพระหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันธรรมสวนะ นะครับสำหรับวันนี้ ธรรมะสวัสดีครับ